เราไม่สามารถก่อไฟให้ใหญ่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านนะพี่ๆนะ ทุกคน ผมขอนอนพักก่อนนะพี่ๆนะ เสียงอะไรก็ไม่เลอะเทอะไปหมดเลย โอเค ทุกคน ขอนอนพักก่อนนะพี่ๆนะ คือผมจะเอาไม้ติดตัวผมไว้แน่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวว่าประมาณนี้ก่อน นี่ กลัววะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอา พี่ FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดู ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนดู ก็คลิปเนี้ยอาจจะเป็นคลิปที่เสี่ยงกับผมนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมอะได้กลับมาที่ที่เดิม ที่เป็นกระต๊อบของคนที่มีวิชาเล่นของนะพี่ๆนะ คือวันเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมอะจะเจออะไรบ้าง ก็วันนี้ก็ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงอะ ผมอะได้เดินทางมาคนเดียวแล้วจะรู้ว่าผมอะอยากจะมาพิสูจน์ว่าไอ้กระต๊อบหลังเนี้ยมันยังจะมีอะไรที่สิ่งลี้ลับที่มันยังอยู่อีกไหมคนดู ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะ วันนี้ก็ไม่มีใครมากับเพื่อน มาเป็นเพื่อนผมนะพี่นะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมได้ คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์พี่ๆ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่เสี่ยงมากที่ผมได้มาคนเดียว ก็ผมจะมาดูกันว่าวันเนี้ยผมจะเจอมันไหมพี่ๆนะ คือถ้าเจอก็อาจจะเป็น ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงนะพี่ๆนะ คือผมก็อยากจะคุยกับเขาดีๆนะ เพราะว่าเขาเป็นใครกันแน่นะพี่ๆนะ แต่ตลอดที่มาเนี่ยคือแบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยพี่ๆนะ คนดู ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะ คืออาจจะเดินไปถึงก็ไม่ถึงไม่นานเท่าไหร่ เพราะเรามาก็ใกล้ถึงแล้ว เราเดินมาเปิดกล้องมาเรื่อยๆนะพี่ๆนะ คือวันนี้ผมก็ได้มาทางอีกทางหนึ่งนะ ที่ผมได้มารอบที่แล้วผมได้เจอทางนะพี่ๆนะ คนต้องขอโทษพี่ๆนะที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูประมาณ 3 วันนะ เพราะผมติดธุระนะพี่ๆนะ คือ ผมต้องไปทำธุระนะคุณหนูก็เป็นธุระส่วนตัวนะพี่ๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปลอง ไปกระต๊อบกันเลยเพราะว่าวันนี้ก็ถ้าไม่เจออะไรผมก็จะนอนพักนะเพราะเราเดินมาก็ไกลเหมือนกันนะ ผมก็เดินมาใกล้ถึงแล้วนะทุกคนไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปครับผมไปครับโอเคทุกคน ก็ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะแล้วก็ ถ้าแบบเราไม่ถ้าเราเจออะไรเราก็ต้องรีบกลับแล้วเพราะว่า ผมก็อยากจะมาพิสูจน์ว่ามันยังจะอยู่ไหมพี่ๆนะทุกคน ถ้าอยู่ก็อาจจะดีนะเพราะว่า ผมก็ได้เดินมาทางลัดนะพี่ๆนะแต่ตอนนี้ก็โอ้โห จะ10 โมงละ10 โมงเลยดีกว่า ผมเพิ่งดูนาฬิกาเมื่อกี้ก็10 โมงตรงนะพี่ๆนะ ถามว่าผมได้กินอะไรไหมก็กินข้าวกินอะไรมาเรียบร้อยนะ ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยที่ ทำให้เป็นห่วงนะ คราวนี้ก็อาจจะมาเป็นครั้งแรกก็จะงงๆเลยนะ เอาเยอะคนนี้ก็ สองครั้ง แต่ที่ผมดูมา เดี๋ยว อ๋อเสียงนก ผมเสียง นี่เห็นไหม เห็นนะพี่นะกระต๊อบนี่นะ เป็นกระต๊อบที่ บอกพี่มันอยู่นะ แต่ผมว่าไม่น่าจะมีเลยเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่เห็นมันอาละวาดไม่เห็นเลย หลังจากที่ น้องลงกับ ไอ้ทุกคนที่ได้มา ที่ กระต๊อบก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะพี่ๆนะ เฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ก็ผมก็ ไม่รู้ว่า ทำอะไรนะพี่ๆนะ คือแน่ๆผมจะมานอนพี่เพื่อนมานอนด้วย มันทำไมนี่มานอนมาก่อไฟ ช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วผมมาขนาด10 โมงแล้วนะพี่ๆนะ ยังหนาวเลยนะพี่ๆนะคือ ผมมาเนี่ยคือมันก็ถามว่า มัน หรือยังก็ ถือว่า เกือบเที่ยงแล้วนะพี่ๆนะผมก็กินข้าวเช้าไปเรียบร้อยแล้ว มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปในกระต๊อบเลยนะ ผมก็ไม่กลัวนะพี่ๆนะ คือผมมีพระติดตัวอยู่นะพี่ๆนะมีพระติดตัวอยู่นะคือเรื่องนี้ไม่ต้องกลัว ผม มันเป็นกล้องที่เห็นเลยนะ โอเคคุณเดี๋ยว ผมก็ ต้อง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนะพี่นะคือ เราอะ ผมไม่ต้องกลัวนะเพราะผมมีหลวงพ่อกลวยอยู่นะ พี่นะคือผมได้ติดเอาผ้ามาติดตัว ผมก็ได้จากพี่แฟรงค์เนี่ยพี่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าไปในกระต๊อบเราไปก่อไฟ นอนกันเลยดีกว่าพี่ๆไปทุกคน โอ้ทุกคน กระต๊อบนี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะ แต่ทำไมวันนี้มันเงียบแปลกๆผมก็ไม่รู้นะ พี่ เรามาก่อไฟกันเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินไหมผมว่าแล้วผมหูฝาดวะ โอเคทุกคน ช่างมันเถอะ ผมว่าผมเจอเทียนไขของผม เนี่ย เฮ้ย ประมาณดีป่ะ คือเราต้องหักไม้เล็กๆก่อนนะพี่นะ คือหักไม้เล็กๆนะ เพื่อจะได้แบบจะได้ก่อไฟติดง่ายๆนะพี่นะ ก่อไฟ ผมไม่ค่อยได้ก่อไปในกลางป่าเลยพี่ ทำไม่ค่อยเป็นนะ ไฟดับ แต่ผมไม่กรอกเยอะนะพี่ๆนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไฟมันไหม้นะ ช่วงนี้ไฟไหม้ป่าก็เยอะเหมือนกันนะพี่ๆนะ คนก็ จากที่ผมได้มานั่งบ้านหลังนี้ก็ไม่น่าจะมีเลยนะพี่ๆนะ ไม่น่าจะมีเลยเพราะไม่รู้ว่ามันมีไหมว่ามันน่าจะหายตัวไปแล้วหรือว่ายังไงพี่ๆคือทุกคนก็พิจารณาเอาเองนะเพราะว่าผมเข้ามาก็ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อกระรอกโอ้ตกใจหมดเลย เฮ้ย ทุกคนไปสนใจนะ เสียงกระรอกนะพี่นะ คือในป่าเนี่ยเขาเนี่ยคือเป็นมีพวกสัตว์ป่าเรื่อยๆนะพี่นะคือ เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นกระรอกไปกินอ่ะเพราะกระรอกมันชอบอยู่บนกอไผ่นะพี่นะ คือผมไม่ได้กลัวนะพี่นะ แต่ผมเป็นคนที่ขี้ตกใจนะพี่นะ เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ยพี่ เสียงใครวะ คุณอะไรนะ เสียงใครวะเมื่อกี้เนี่ย ไม่กินเสียง เนี่ยเขาต้องต้องเลยพี่นะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่เสียงอะไรวะ คือผมไม่ได้กลัวนะพี่นะ ตั้งกล้อง ขอตั้งกล้องมุมนี้นะ กล้องมาแสกๆเลยพี่นะ กล้องมาตอนนี้เลยนะ โอเคทุกคน ผมว่าถ้าไม่มีอะไรผมก็จะนอนพักสักงืบหนึ่งนะ ตอนนี้ไฟก็กำลังจะติดนะ ไม่น่าจะมีอะไรพี่ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงไอเหมือนผมไหม คือผมแน่ใจแน่ว่าเสียงเนี้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้ยินคนเดียวแน่ๆเลยเสียงน่ะ ก่อไฟไว้ก่อน ก่อไฟให้มันอันใหญ่ๆก่อน เสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครพูดวะ เฮ้ย มีแต่เสียง ไม่มีตัว ไหน แน่จริงมึงออกมา มึงเข้ามา มึงโดนไม้กูซัดแน่ มึงออกมา มึงแน่จริงมึงออกมา มาลูกนี่เขา ลูกนี่ ใครวะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย เฮ้ย แน่จริงมึงออกมาดิ รอเหี้ยวะ เฮ้ย เฮ้ย ถอดมาได้วะ มึงเข้ามา มึงโดนกูซัดแน่ คือใครวะ เสียงเดิน เสียงโยน เสียงอะไรสารพัดเลยอะ มา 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 อุ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้บ้านด้วย เฮ้ย ไฟไหม้บ้านไม่เอา เฮ้ย ทุกคนไม่ต้องนะ มันไฟมันจะแรงเกินว่ะพี่ ไฟไหม้บ้านนี่ยุ่งเลยอะ มา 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 โอ้ย ไฟมันจะแรงเกินวะ ไฟมันจะไหม้บ้าน เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย ออกมาดิ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย เสียงใครวะ เชี่ย ไม่ไหวเว้ย เสียงใครวะ แน่จริงมึงออกมา คน ใครวะ เชี่ยแม่ง มาแต่เสียงไม่มาแต่ตัว ทุกคน เราไม่สามารถก่อไฟให้ใหญ่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านนะพี่นะ ทุกคน ผมขอนอนพักก่อนนะพี่ๆ นะ เสียงอะไรก็ไม่ เลอะเทอะไปหมดเลย โอเค ทุกคน ขอนอนพักก่อนนะพี่ๆ นะ คือผมจะเอาไม้ติดตัวผมไว้แน่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวว่าประมาณนี้ก่อน นี่ กลัววะ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ใครกลัว ทุกคน ทำไมไม่เห็นตัวมันวะ มาแต่เสียงตัวมันวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันมาจากไหนวะ เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ย เสียงเดินมารอบด้านเลยไหม ไม่มีใครเลยนะพี่ๆ นะ เนี่ย คือมันไม่มีใครนะพี่ๆ นะ ผมมาคนเดียวนะพี่ๆ นะ เนี่ยเสียงเดินอะ แล้วมันเสียงเรียก เสียงเรียกว่าจอจอ คือเรียกว่าพี่พี่นะ เอาไงดีทุกคน กลับปะ ผมไม่ได้มานอน ไม่มีตัวเลยอะ เนี่ยนะพี่ๆ โอเคทุกคน ผมว่าคลิปเนี้ย ผมไม่เจอเลย ได้จะเจอแต่เสียงเรียกนะ ไม่เจอเสียง ไม่เจอตัวนะพี่ๆ นะ คน มันไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะพี่ๆ นะ โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมมานอนละ มาก่อไฟกันแล้ว ไม่มีอะไรออกมาเลย โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ๆ นะ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ